ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เคยเขียนไว้ที่หนึ่งผมอ่านบอกว่า
เรียบร้อย
ความสุขเนี่ยมันต้อง สัมพันธ์ระหว่างกระแสความอยาก
เรียบร้อย
กับกระแสความจริงตามธรรมชาติ
เรียบร้อย
หมายความว่าไงครับ
อันนี้คือขั้นสุดท้าย สำหรับมนุษย์ที่แสวงหาความสุขแบบสนองความอยากเช่นในการเสพวัตถุเขาต้องได้ต้องเอาเนี่ยเขาจะไปเจอขั้นสุดท้ายก็คือมนุษย์ทุกคนเนี่ย ทุกสิ่ง ทุกสิ่งเนี่ยนะตกอยู่ใต้อำนาจกฎธรรมชาติต้องเป็นไปตามธรรมชาติกฎแห่งความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปตามเหตุปัจจัย ตอนนี้แหละที่ว่าการเสพวัตถุที่เขาว่าสุขว่าสุขเขาจะเจอปัญหาคือเกิดทุกข์ขึ้น เพราะเจ้ากระแสความต้องการคือความอยากในใจเนี่ยมันเกิดไปขัดกับกระแสกฎธรรมชาติเขา เอาอย่างนี้กันแล้วกันคือว่า วัตถุสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องการเนี่ยนะเรานึกว่าเราได้มาจะมีความสุขเนี่ยเราต้องการ
ครับ
เจ้าสิ่งนั้นก็อยู่ในความปรารถนาของเราว่าขอให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาเรียกว่ากระแสความอยาก
ครับ
กระแสความอยากของเรา พร้อมกันนั้นวัตถุอันเดียวกันนั่นแหละ มันมีความเป็นไปของมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติใช่ไหมเลย ความเป็นไปอันนั้นคืออะไรความเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เรียกง่ายๆว่าความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
เช่นมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเนี่ย เมื่อสิ่งนั้นมีความเป็นไปตามกฎธรรมชาติมันก็เป็นอีกกระแสหนึ่ง คือกระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
บัดนี้สำหรับวัตถุเดียวกันสิ่งเดียวกันนั้นเกิดเป็นสองกระแส คือหนึ่งกระแส ของความอยากในใจของเรานะสิ่งนั้นอยู่ในกระแสนี้ด้วย
ครับ
ในเวลาเดียวกันนั้นสิ่งนั้นสิ่งเดียวกันนั้นก็อยู่ในกระแสของกฎธรรมชาติคือเป็นไปตามเหตุปัจจัยด้วย ตอนนี้แหละ มันจะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเกิดเป็นสองกระแส สองกระแสก็คือว่าสองกระแสนี้มันไม่ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกันบ้างไปทางเดียวกันก็ดีแต่ว่ามันมีโอกาสมากที่จะไม่ไปทางเดียวกัน
ครับ
พอไม่ไปทางเดียวกันมันก็เกิดความขัดแย้งกัน
อืม
สองกระแสนี้ปะทะกัน ก็จะต้องถามว่าแล้วกระแสไหนชนะ กระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือกระแสความอยากของเรา
ครับ
สิ่งนั้นอยู่ในความอยากของเราว่าให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าในความจริงมันเป็นไปตามกระแสไหนกระแสที่ชนะแน่นอนคือกระแส กฎธรรมชาติกระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
เมื่อสิ่งนั้นเป็นไปตามกระแสเหตุปัจจัยมันก็ฝืนความปรารถนาของเรา
ครับ
กระแสเหตุปัจจัยของธรรมชาติเรียกง่ายๆว่ากระแสธรรม ก็ปะทะเข้ากับกระแสความอยากของคนซึ่งเรียกง่ายๆว่ากระแสของคน เมื่อกระแสของธรรมกับกระแสของคนปะทะกันกระแสธรรมชนะคนก็ถูกบีบคั้น
ก็เลยไม่มีความสุข
ก็เลยเกิดความทุกข์สิทุกข์เลยทันทีแหละนะ
ครับ ครับ
พอเกิดความทุกข์ขึ้นก็นี่ก็คือปัญหาทีนี้เลยพรเราสามารถก้าวแก้ไขได้เรื่องนี้
ครับ ครับ ผมยังไม่ค่อยกระจ่างตรงนี้นะครับเพราะว่าผมยังเข้าไม่ค่อยถึง
เลยพร เลยพร
ท่านอาจารย์จวนจะกรุณา ยกตัวอย่างให้ผมฟังได้ไหมครับกระแส แห่งเหตุปัจจัยหรือกระแสตามธรรมชาตินะครับกับกระแสของคนกระแสความอยากของคนเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ครับ
ถ้าตามความเข้าใจ ของดิฉันที่คิดง่ายๆนะคะ ถ้ากระแสความอยากของคนก็คือกระแสตามใจกิเลส โลภโกรธหลง แล้วก็ตัณหาความอยากแล้วก็อุปาทานความยึดมั่นที่ตนมีอยู่ ถ้ากระแสทางธรรมนั่นก็คือกระแสที่เราได้เรียนรู้และอาจจะได้ฝึกอบรมมาบ้าง ในเรื่องของความไม่เที่ยงความเกิดดับความที่จะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่ไม่สามารถจะบังคับใจของตนให้ทำตามกระแสธรรมได้ก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าเจ้าคะ
เดี๋ยวพรอันนั้นก็เป็น ขั้นหนึ่งแต่ขั้นที่จริงแท้ก็คือว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติอยู่โดยตัวมันเองแน่นอน
เจ้าค่ะ
ก็คือเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเรียกว่า อะไรที่เราชอบใจสักอย่างหนึ่งนะอะไรก็ได้ สิ่งนั้นน่ะเราก็เช่นว่าเราอยากให้มันอยู่กับเราตลอดไปนะยกตัวอย่าง
แต่มันเป็นอนิจจังมันอาจจะไม่อยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็นั่นแหละนี่แหละที่ว่ามันอยู่ในสองกระแส
อ๋อครับ
กระแสของเราคือกระแสความอยากบอกขอให้สิ่งนี้อยู่กับเราตลอดไป
ครับ
ทีนี้กระแสของธรรมหรือกระแสกฎธรรมชาติเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่า มันไม่เที่ยง มันก็แตกดับมันสลายของนั้นก็เกิดการสิ้นสุดลงไป นะพลัดพรากกัน พอการพลัดพรากเกิดขึ้นหมายความกระแสเหตุปัจจัยกระแสกฎธรรมชาติชนะใช่ไหม
ครับ
เพราะนั่นคือความจริงกระแสของเราคือกระแสความอยากก็ถูกฝืนถูกขัด เราก็ทุกข์ทันที นี่พอ
ถ้าอย่างนั้นก็สอดคล้องกับสุขที่เป็นอิสระที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้พูดตอนต้นใช่ไหมครับ คือถ้าสมมติว่าวัตถุนี้เราไปยึดติดหรือว่าเราจะไปผูกพัน
เลื่อนพร เลื่อนพร
เราก็ไม่เป็นอิสระ
ไม่เป็นอิสระ
เพราะฉะนั้นสุขที่เป็นแท้จริงก็จะต้องเป็นอิสระไม่ผูกติดไม่พึ่งพาสิ่งใดทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
เลื่อนพรในขั้นสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็อยู่ที่การปฏิบัติต่อสุขแม้แต่การเสพวัตถุนี้ปฏิบัติถูกต้องมันก็ไม่เกิดพิษต่อเรา
ครับ
หมายความว่าเรามีความสุข ที่เป็นอิสระนี้เป็นฐานรองรับอยู่ มันจะเป็นตัว เอื้อหรือเป็นตัวที่ช่วยให้การหาความสุขแบบอื่นเนี่ยพลอยประณีตดีขึ้นไปด้วย
นี่ประชาชนชาวบ้านอย่างผมฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยก็บอกว่าไปไม่ถึงแน่นะครับสุขอย่างอิสระอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่ากับผม
ไม่เกิดโทษเกิดพิษ เลยพอ
ยังเป็นบัวใต้น้ำอยู่นะครับฟังแล้วนั่นเป็นเรื่องของพระคุณเจ้าหรือคนที่อยากจะหนีทุกข์จริงๆเนี่ยนะครับ
เลยพอ
จะว่าอย่างไงครับ
เห็นจะไม่ใช่ เพราะคนทั่วไปเพียงได้ใช้หลักการนี้นิดเดียวเขาก็เริ่มสุขมากขึ้น และเขาจะเริ่ม ปฏิบัติต่อวัตถุ หรือความสุขในขั้นต้นๆนี้ดีขึ้น แล้วได้รับโทษทุกภัยจากมันน้อยลงหมายความว่าอย่างน้อยเขาจะได้สุขจากมันมากกว่าได้ทุกข์
อืม
หรือว่าสุขกับมันโดยแทบจะไม่มีทุกข์เลย
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเขาไม่เข้าถึงเขาไม่เท่าทันนี่เขาวางใจไม่ถูกใช่ว่าสิ่งนั้นเขาพ่อเขาชอบเขารักเกิดมัน แตกดับสลายไปเนี่ยเขาวางใจไม่ทันใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือกระแสกฎธรรมชาติมันชนะ
ครับ
กระแสความอยากเขาถูกบีบถูกกดเขาก็ทุกข์ทันทีแต่นี้ถ้าเขามีความรู้เท่าทันปั๊บนี่
ถ้าผม ครับ
พอเขารู้เท่าทันปั๊บเอาความรู้ในกฎธรรมชาติมาใช้อ้อนี่ธรรมดาของมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเขาก็ ทำใจให้พ้นจากความทุกข์นั้นไปได้เหมือนกัน
ครับ
หรืออย่างน้อยก็ทุกข์น้อยลง
ครับท่านอาจารย์
เลยมันใช้ได้ทันทีสำหรับทุกคน
ครับ
เป็นแต่ว่ายิ่งพัฒนาไปเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้น
ครับ
เรื่องพอ
ท่านอาจารย์จวนจะมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับ
<coughs> ดิฉันมีติดใจที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดถึงเรื่องการที่จะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของปัญญาพัฒนาปัญญาเพื่อให้สู่คุณภาพ และท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างในเรื่องของพ่อแม่ที่ต้องการความสุข แล้วก็เมื่อมีลูกขึ้นมา ก็อยากจะให้ลูกมีความสุข เพราะฉะนั้นก็
ครับ
คือความสุขตามความพอใจของพ่อแม่ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ใช้คำว่าพอใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ด้วยการให้แก่ลูกเท่าที่สามารถจะให้ได้ และในส่วนมากที่พ่อแม่ให้ก็คือการให้วัตถุตามที่ต้องการ เพื่อให้เกิดความพอใจแก่ลูก แล้วพ่อแม่ก็มีความสุขตามความพอใจของพ่อแม่ที่ได้เห็นลูกมีความสุขเพราะได้อย่างใจ อยากจะกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าการที่ให้ในลักษณะนั้นคือเปลี่ยนการที่จะเอาแต่ใจของพ่อแม่ไปเป็นการให้ในลักษณะนั้นที่ให้แก่ลูกตามตัวอย่างเช่นนั้น อันนั้นจะเป็น ความหมายว่าเป็นการให้ความสุขที่ถูกต้องและแท้จริงแก่ลูกหรือไม่เจ้าคะ
การที่ความสุขจากการให้จะเกิดขึ้นมันก็ต้องปรับจิตใจหมายความว่าสภาพจิตต้องเปลี่ยนไป
ครับ
คือมีความต้องการแบบใหม่เกิดขึ้นคือต้องการให้คนอื่นมีความสุข จากจุดนี้เราใช้พัฒนามนุษย์ ทำให้คนเราสามารถ มีความเป็นอยู่ที่เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคนเราสามารถหาความสุขจากอันนี้แต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจบเท่านี้
ครับ
เพราะว่ามันก็ยังต้องพึ่งพาเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ต้องอาศัยการที่ว่าอ้อทำให้เขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุขด้วยแต่อย่างน้อยมันเป็นความสุขแบบอิงอาศัยกันและเอื้อต่อกันประสานกัน
อืม
ไม่ใช่ความสุขแบบแย่งชิงเหมือนการได้การเอา
ครับ
อันนั้นหมายความว่าคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสียคนหนึ่งสุขคนหนึ่งทุกข์แต่ตอนนี้จะสุขก็สุขด้วยกันแหละ
ครับ
แล้วมันก็ช่วยในทางสังคมด้วยทำให้คนนี้ ช่วยเหลือให้แก่กัน
เจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าเราพัฒนาสภาพจิตนี้ขึ้นได้ ในหมู่คนทั่วไปเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันก็จะลดการเบียดเบียนกันทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุขขึ้นแต่ว่าเราคงไม่หยุดอยู่เท่านั้นเพราะการปฏิบัติของพ่อแม่นี้ ก็ คือถ้าหากว่ายังไม่ประกอบด้วยปัญญาเพียงพอมันก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้ก็กลายเป็นการตามใจลูกอะไรต่างๆไป
ครับ
ซึ่งก็อันนี้มันจะเข้าหลักธรรมอีกชุดหนึ่งถ้าเรียกว่าหลักพรหมวิหารสำหรับชาวพุทธนี่จะเข้าใจดี
ครับ
หมายความจะต้อง ปฏิบัติให้ถูกต่อสถานการณ์โดยใช้ปัญญาเป็นตัวคุมในขั้นสุดท้ายเพราะว่าการให้ อาจจะทำให้ เด็กเนี่ยไม่รู้จักพัฒนาตนเองก็ได้ เพราะว่าได้สนองความต้องการของตนง่ายตัวเองเลยไม่ได้พัฒนาตัวเอง นั้นการเลี้ยงลูกโดยวิธีที่มีแต่เมตตาแม้แต่ด้วยกรุณาตามมา ก็ยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ปฏิบัติหลักธรรมแบบเป็นชุดเป็นองค์รวม
ครับ อืม
ถ้าไม่มีดุลยภาพในการปฏิบัติต่อลูกแล้วชีวิตของลูกก็อาจจะเสียได้เหมือนกันไม่ทราบอาตมาภาพตอบได้ตรงหรือเปล่าเรื่องพอ
ใช่เจ้าค่ะ คือจุดนี้เจ้าค่ะที่ได้มองเห็นว่าพ่อแม่ในปัจจุบัน
เรื่องพอ เรื่องพอ
มักจะถือความพอใจของตนที่จะได้ความสุขจากลูกด้วยการให้ คือด้วยการตามใจลูก และผลที่สุดก็น่าเสียดายที่พอลูกเติบโตขึ้น ไม่สามารถจะนำความสุขมาสู่ใจของพ่อแม่เลย เพราะลูกกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัว แล้วก็ได้รับมากจนกระทั่งไม่ยอมหา
ถ้าผมเป็นชาวบ้านฟังอยู่อย่างนี้นะครับบอกยังไปไม่ถึงแน่ไม่ว่าจะสมาธิทางใจหรือว่าจะเป็นทางปัญญานะครับ
เรื่องพอ
แต่ว่าผมยังสุขพื้นฐานผมยังหาอะไรใส่ตามที่ใจอยากจะได้ตามที่หูเสียงรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายนะครับ
เรื่องพอ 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 เรื่องพอเรื่องพอ
ก็เลยทำให้ผมมีคำถามขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าได้อย่างน้อยบอกว่าต้องถือศีลห้าเนี่ย
เรื่องพอ
ศีลห้าช่วยตรงไหนครับกับความสุขแบบพื้นฐานตรงนั้นนะครับ
ก็ช่วยนี่แหละคือเพราะว่า ถ้าเราไม่ยอมพัฒนาไปหาความสุขที่ประณีตขึ้น มันก็จะต้องเกิดพิษที่ว่า ในทางสังคมเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างที่ว่าแล้วก็ธรรมชาติแวดล้อมก็ทำลายทรัพยากรมากเป็นต้น ตลอดจนเกิดมลภาวะอะไรต่างๆชีวิตของตัวเองก็ต้องมีปัญหาอย่างที่ว่าแล้วแต่นี้ถ้าเราอยู่ในระดับนี้ท่านก็ยอมรับ แต่ว่าท่านก็เลยว่าเพื่อจะช่วยให้พออยู่ได้
อืม
ท่านก็เลยให้ศีลห้ามาเป็นกรอบสำหรับมนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคม จะได้ไม่แสวงหาความสุขจากวัตถุนี้จนกระทั่งเบียดเบียนกันก่อความเดือดร้อนจนสังคมอยู่ไม่ได้หมายความว่าเอาละคุณจะหาความสุขทางวัตถุก็หาไปเถิดแต่ขออย่างเดียวว่าขอให้มีกรอบอยู่แค่ศีลห้า
ครับ
แล้วคุณไม่ละเมิดต่อไปต่อกันแค่นี้สังคมพออยู่ได้ แต่คุณก็จะมีความสุขอยู่ในระดับเนี้ย ซึ่งต้องยอมรับว่าคุณจะไม่สุขจริงโดยสมบูรณ์เพราะว่าปัญหาทางสังคมไม่หมด ปัญหาทางสิ่งแวดล้อมไม่หมด ปัญหาชีวิตของคุณก็ไม่หมด
ครับ
นะแต่ว่าคุณพออยู่กันได้แล้วคุณก็ได้ความสุขจากวัตถุพอสมควรแล้วก็ ทุกคนได้พอได้บ้างไม่ถึงกับว่า คนจำนวนหนึ่งได้ซะเต็มสมบูรณ์แต่อีกคนหนึ่งอีกพวกหนึ่งเนี่ยขาดแคลนไม่มีจะใช้ไม่มีจะบริโภค แล้วก็ในที่สุดก็ เดือดร้อนวุ่นวายแล้วก็อยู่กันไม่ได้สังคมลุกเป็นไฟ
คือศีลห้าก็มีไว้กำกับเป็นกรอบไม่ให้เดือดร้อนไม่กระทบคนอื่นใช่ไหมครับ
กำ เลยพร ให้การหาความสุขจากอามิสวัตถุหรือ ที่ท่านเรียกว่ากามสุขเนี่ย ให้มนุษย์หมู่มนุษย์ที่อยู่ด้วยกามสุขเนี่ยพออยู่กันได้
ครับถ้าอย่างนั้นคนที่ถือศีลมากขึ้นเนี่ย
เลยพอ
ก็ยิ่งทำให้กำกับไอ้ความสุขพื้นฐานนั้นมากขึ้นใช่ไหมครับเช่นจากศีลห้าเป็นศีลแปด
เริ่มพรอันนั้นจะเป็นวิธีพัฒนามนุษย์ อันที่หนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกแล้วว่าการหาความสุขจากวัตถุอามิสเนี่ย ถ้าเรายิ่งหาความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด เศรษฐศาสตร์ปัจจุบันก็ว่าอย่างนั้น
ครับ
เราก็ต้องขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นต้องหามากขึ้นจึงจะสุขมากขึ้น สิ่ง นั้นในปริมาณเท่าเดิม ที่เคยทำให้มีความสุขต่อมาไม่มีความสุข
ครับ
แถมกลายเป็นทุกข์เลยนะคนที่เคยได้แต่ก่อนไม่มีเงินเลยบอกก็ได้เดือนละ 2,000 นี่บอกแหมถ้าฉันได้แค่นั้นแล้วแหมฉันจะมีความสุขแสนสุขที่สุดนะ ต่อมาเขาก็ได้จริงๆได้ 2,000 โอ้ตอนแรกได้ตอนแรกนะเขามีความสุขจริงๆต่อมาเขาก็แสวงหาได้เก่งขึ้นเขาได้เดือนละ 10,000 ถ้าเดือนไหนเกิดได้ 2,000 ตอนนี้ทุกข์แล้วนะทั้งๆที่ 2,000 นั้นเคยทำให้สุขเต็มที่
ครับ
ตอนนี้ 2,000 กลายเป็นทุกข์ ต่อมาพอหาได้แสนเกิดเดือนไหนได้หมื่นเดือนนั้นเป็นทุกข์ เพราะนั้นปริมาณนี้มันต้องเพิ่มเรื่อยเราต้องขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นทุกที อันนี้คือปัญหาในเรื่องของการเสพอามิส
ครับ
นี้ว่า ถ้าเราปล่อยชีวิตอย่างนี้ไม่มีสติชีวิตของเราจะขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นทุกที เมื่อขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นความสุขไม่มีในตัวเองเราสูญเสียอิสรภาพ เราจะมีวัตถุอย่างนี้ต้องอยู่ที่นี่เรามีวัตถุพรั่งพร้อมเราสุขถ้าเกิดจะต้องไปไหน หรือขาดวัตถุนั้นขึ้นมาเราทุรนทุรายไม่มีความสุข ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าเพื่อให้คุณเนี่ย รักษาอิสรภาพไว้ได้บ้างนะแม้จะยังเสพวัตถุอยู่ก็บอกว่าเอานะ สัก8 วันครั้งหนึ่งมาถือศีลอุโบสถ ก็เพิ่มข้อที่ไม่เกี่ยวกับสังคมโดยตรงแหละเราจะเห็นว่าศีลห้านี่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมสังคมไม่เบียดเบียนกันไม่ละเมิดทางร่างกายชีวิตไม่ละเมิดทรัพย์สินอะไรต่างๆเป็นต้นแต่พอมาศีล8ที่เพิ่มเข้ามาเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัว นะก็บอกว่าคุณไม่ต้องกินอาหาร เกิน ครึ่งวันนะสมมติว่าอย่างนี้หมายความกินตามเวลาแล้วพอนะ
ครับ
ไม่ต้องตามใจลิ้นไม่ต้องหาความสุขจากการเสพรสอร่อยของอาหาร แล้วก็เรื่องที่นอนก็8 วันทีนอนพื้นนอนเสื่อนะไม่ต้องหาความสุขจากการนอนฟูกนอนที่หรูหรา ลองดูสิว่าเราจะสามารถอยู่ดีมีสุขได้ไหมโดยการเป็นอยู่อย่างนี้ นะถ้าเราเป็นอยู่ได้เราก็ไม่ต้องขึ้นต่อวัตถุมากเกินไป
เป็นการฝึกใช่ไหมครับ
เป็นการฝึกชนิดหนึ่งศีลนี้ก็เป็นเรื่องฝึกด้วยในตัว
ถ้าอย่างนั้นพระที่ถือ 227นะครับ
เริ่มพอ เริ่มพอ
ก็เป็นการฝึกให้มากขึ้น หรือว่าจะพูดได้ไหมครับว่าผู้ที่ถือศีลมากจะมีความสุขมากขึ้นเนี่ย
เลยพอ
พูดอย่างนั้นได้ป่ะครับ
เป็นวิธีฝึก ถ้าหากว่าผู้ที่ฝึกตัวเองนั้นไม่ยอมรับการฝึกก็ทุกข์นะ เพราะการฝึกนี่ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเป็นฝึกมันก็เป็นฝืนใช่ไหมเลยพอ
อืม
ฝืนกับฝึกนี่มาคู่กันถ้าเมื่อไรเรารู้สึกว่าเป็นฝึกเราก็สบายใจพอใจถ้าเราเกิด ไม่ยอมรับเราไม่ฝึกแล้วกลายเป็นฝืนใจก็เป็นทุกข์ไปเลยแต่ว่าอันนี้วินัยในศีลนั้นโดยตัวของมันเองนั้นก็อยู่ในหลักของสิกขาที่เรียกว่าเป็นการศึกษาอยู่แล้วเป็นการฝึกมนุษย์ ในความหมายของการฝึกอย่างหนึ่งคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาตัวเองของคนเพราะนั้นวินัยของพระนี่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมในการดำเนินชีวิตให้เอื้อต่อการพัฒนาสู่จุดหมายถ้าท่านดำเนินตามวินัยตามศีลของท่านแล้วการที่จะพัฒนาตัวเองจะได้ผลดียิ่งขึ้น
ครับ
แต่ว่าอาตมาอยากจะวกกลับมาเรื่องศีลแปดอีกนิดหนึ่งที่บอกว่าเป็นวิธีฝึกให้เราเนี่ยรักษาอิสรภาพของเราไว้ได้ นะคือมันจะทำให้เราเนี่ย มีความขึ้นต่อวัตถุน้อยลง แต่ก่อนนี้เราจะมีสภาพที่ว่า ต้องมี ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ไม่ได้นะเป็นทุกข์ทุรนทุราย นะต้องมีอย่างเดียว ต้องมีจึงอยู่ได้ถ้าไม่มีอยู่ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเรารักษาอิสรภาพไว้ได้จึงการรักษาศีลแปดเตือนไว้นะถึงแม้ไม่รักษาศีลแปดก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีฝึก คือเราทำให้ได้อย่างนั้นให้ได้เจตนารมณ์ของศีลแปด
ครับ
เราก็สามารถที่จะ อยู่เป็นสุขด้วยตนเองโดยอาศัยวัตถุน้อยลง เราจะมาถึงขั้นที่บอกว่า มีก็ดีไม่มีก็ได้ใช่ไหมวัตถุเหล่านั้นมีก็ดีเราก็ใช้ได้สบายก็มีความสุขแต่เกิดไม่มีขึ้นมาเราก็อยู่ได้
ครับ
ตอนนี้เราจะพัฒนาขึ้นอีกหมายความว่าอย่างน้อยเราไม่สูญเสียอิสรภาพนะต่อมาบางคนนี่เขาขึ้นต่อวัตถุน้อยลงมันจะมาถึงขั้นต่อไปก็บอกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ดี นะบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นเลยบอยเพราะมีมันกลายเป็นโรครุงรังแล้วชีวิตเราแบกพลุงพลังวุ่นวายมาก
อืม
เวลาไม่มีสิ่งเหล่านั้นรู้สึกมันปลอดโปร่งแต่อย่าไปเป็นถึงกับพวกฮิปปี้ก็แล้วกันมันจะหนักไปหน่อย
ครับ
อาตมาว่าเนี่ยอันนี้เรื่องของจิตใจของคนนี่มันก็มีการปรับได้ก็จึงบอกว่ามันอยู่ที่การพัฒนาคนเรื่อยพร
ครับท่านอาจารย์มีอะไรตรงนี้ไหมครับ
อยากจะกลับเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ค่ะ
เรื่อยพร
ที่อาจารย์ถามถึงเรื่องของศีลว่าศีลห้าเนี่ยเป็นกรอบเพื่อให้เราได้สามารถดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องงดงามพอสมควร ทีนี้โดยปกตินี่ คนไทยชาวพุทธนะเจ้าคะก็ได้รับศีลห้ากันอยู่แล้วก็คิดว่าเราถือศีลห้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่ค่อยมีความสุขตามที่สมควรจะมี
เรื่อยพอ
ก็อยากจะกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าในการที่จะรับศีลห้าสมาทานศีลห้านี้
เรื่อยพอ
ควรจะรับในลักษณะอย่างใดจึงจะใช้ศีลห้านี้มาเป็นกรอบของชีวิตที่จะนำความสุขมาสู่ชีวิตได้จริง
เราก็ต้องมองว่าศีลนี้ในความหมายหนึ่งคือเป็นเครื่องฝึกเรา เป็นเครื่องฝึกเพื่อเราก้าวหน้าต่อไป
ไม่ใช่ข้อห้ามใช่ไหมครับ
ศีลนี่ในทางพุทธศาสนานี่แท้จริงแล้วไม่ใช่ข้อห้าม
เป็นเครื่องฝึก
เพราะว่าพระพุทธเจ้านี่ ทรงเป็นเพียงผู้ค้นพบความจริงคือพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าความจริงมีอยู่แล้วตามธรรมดาของมันพระพุทธเจ้าคือผู้มาค้นพบความจริงนั้นแล้วมาเปิดเผยให้ทราบทีนี้การกระทำของคนนี่ก็เป็นไปตามกฎแห่งเหตุและผลตามกฎธรรมชาติ
อืม ครับ
เมื่อทำเหตุร้าย มันก็เกิดผลไม่ดีขึ้นมาทำเหตุดีผลก็ดีนั่นคือการที่เขาได้รับผลจากการกระทำของตน พระพุทธเจ้าก็มาแสดงให้เห็นว่าคุณนะ ทำอย่างนี้แล้วจะเป็นเหตุให้เกิดผลไม่ดี ควรจะเว้นแต่ควรจะทำสิ่งโน้นเป็นเหตุที่ดีเป็นการกระทำที่เป็นเหตุนำไปสู่ผลที่ดี
ครับ
เราก็พระพุทธเจ้าสอนนี่จริงนะเราไม่เคยมองเราก็เห็นด้วยพอเห็นด้วยแล้วอ้าวพระพุทธเจ้าบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นตกลงนะเราไม่ควรจะ ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะสิ่งที่เรียกว่าการละเมิดกันการทำชั่วทำผิดศีลเนี่ยไม่ควรทำเราเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นตกลงนะมาฝึกตัว
อืม
มารับข้อปฏิบัติในการเว้นจากความชั่วเหล่านั้น ก็เลยมาเขาเรียกว่าสมาทานศีล
ครับ
เพราะฉะนั้นในข้อศีลที่แท้เนี่ยเราจะมีคำว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับ
สมาธิยามิแปลว่าข้าพเจ้าขอรับนะขอรับเอา สิกขาปะทังซึ่งข้อฝึกนะสิกขาบทแปลว่าข้อฝึกข้อฝึกปาณาติปาตาเวรมณีในการงดเว้นจากการทำลายชีวิต
ครับ
นี่ก็คือฝึกเราฝึกนะว่าเราเห็นด้วยว่าดีแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยเพราะเราเคยมีความโน้มเอียงที่จะเกิดโทสะที่จะไปฆ่าสัตว์เล่นอะไรต่างๆเหล่านี้เราฝึกซะเราก็เลยเอามาศีลมารับดังนั้นการที่เราทำไปแล้วเราได้รับผลดีผลร้ายไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้ามาลงโทษหรือมาให้รางวัลแต่เป็นไปตามกฎเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยไม่ได้ห้ามใครไม่ได้สั่งใครโดยสาระที่แท้จริงเนี่ย
ครับ ครับ อืม ต้องมาฝึกเองนะครับครับ
คือการที่ได้รับผลหรือไม่เป็นไปตามกฎธรรมชาติ
ครับ
ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้รางวัล และเป็นผู้ลงโทษพระองค์ก็จะเป็นผู้ห้ามและสั่งใช่ไหม เธอห้ามทำนี่นะถ้าเธอขืนทำนะฉันจะลงโทษเธอ
ครับ
นะถ้าหากว่า เธอต้องการผลอย่างนี้ฉันจะให้รางวัลนะเธอต้องทำอันนี้ฉันจะสั่ง อันนี้พระพุทธเจ้านี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหลักการพระพุทธศาสนาที่เราพูดว่าศีลนี่เป็นข้อห้าม อันนี้เป็นการพูดกันเพื่อเข้าใจง่ายๆ
ครับ
แต่ว่าโดยสาระสำคัญแล้วมันไปถึงตัวกฎความจริงของธรรมชาติ